แพลเนี่ยจบด้านอาหารมาชอบวัตถุดิบไทยพื้นบ้าน โดยเฉพาะเอกลักษณ์ของความเป็นผักพื้นบ้านของประเทศไทยอะค่ะเราก็เลยเอาความชอบของเราอะค่ะ
อืม
มาใส่ลงไปในกะเพราให้มัน
อืม
มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นให้มันแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนที่ไหน
มันคือแป้ง
จันหนูชา
พามากินของลำๆทุกวันจันทร์เจ้า
มื้อนี้หมู่เฮาอยู่ไส
ทำไมเราต้องพูดอย่างนี้กันฮะ
เพราะว่าวันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านกระเพราสามภาค
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
โครงการ เจ็ดสิบเอ็ด บครับ ตรงราชนิวาสซอยสองกับซอยสี่นะครับ ระหว่างนี้ครับ
น้อง
พอพูดถึงเรื่องคอนเซปต์ของร้านแล้วเนี่ยนะแป้งว่าเราก็ควรจะเชิญเจ้าของร้านดีกว่า
โอเคได้ได้ได้งั้น
เชิญพี่แพรวค่ะเข้ามาก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้พี่
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่พอสาว
สวัสดีค่ะ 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 คอนเซปต์ร้านนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ร้านกระเพราสามภาค ที่กระเพราเรามีรอเรือนะคะ ก็เป็นเพราะว่าข้อหนึ่งค่ะ เราไม่ใช่กระเพราแบบที่ถูกต้องตามที่เราเคยกินมาตั้งแต่โบราณโบราณ ข้อที่สองค่ะ แนะนำตัวเลยชื่อแพลวแพลวที่ไม่มีรอเรือ เพราะว่าเอารอเรือของตัวเองนั้น ไปใส่ที่ชื่อร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ แพลวเนี่ยจบด้านอาหารมา แล้วเราก็ชอบด้านวัตถุดิบไทยพื้นบ้าน โดยเฉพาะเอกลักษณ์ของความเป็นผักพื้นบ้านของประเทศไทยอะค่ะ เราก็เลยเอาความชอบของเราอะค่ะ
อืม
มาใส่ลงไปในกะเพราให้มัน
อืม
มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นให้มันแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนที่ไหน เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบความไม่เหมือนใครและความเป็นเอกลักษณ์ค่ะ อ๋อ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอทำให้เขารู้จักผักพื้นบ้านมากขึ้น
มันได้สิ่งใหม่อย่างที่เขาคุ้นชินอยู่แล้วงั้นวัน
ใช่ได้สิ่งใหม่
โอ้นะ
นี้ฝากท้องกับพี่แพรวด้วยแล้วกันมาที่เมนูแรกของเราครับกระเพราสามภาค
เออ
เราจัดมาเป็นถาดให้แล้วสำหรับคนที่อยากลองทุกภาคที่เป็นแบบ original ดั้งเดิมของที่ร้าน ในจานนี้นะคะ ก็จะมีหมูก้าง ไก่ใต้ เนื้อเหนือ ซึ่งจับคู่ภาคแล้วก็เนื้อสัตว์ที่ขายดีไว้เรียบร้อยแล้ว
ที่เด็ดของร้านนี้อย่างคือ
พริกน้ำปลา
พริกน้ำปลา
อ่ามันพิเศษกว่าชาวบ้านเขายังไงที่นี่
อันนี้ต้องให้ลองชิมด้วยตัวเอง
อ่ะและไอ้แผ่นทองทองที่ติดนี่มันอะไรฮะ
โอ้ ทำไมต้องติดมาด้วยพี่อ่า
จริงๆ มันเหมือนกับเป็นการสร้างเอกลักษณ์ให้กับกะเพราของ
อ่
อ่
เรา แล้วก็เป็น
า
า
การเพิ่มมูลค่าใครๆก็จำได้เนาะ
ก็ดูพรีเมียมขึ้นนะ
ใช่ใช่
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมซีรีส์แรกกันเลยว่ารสชาติเป็นยังไง
เหนือเอกลักษณ์ของเขาจะเป็นการใส่พริกขั่วมะแขวนค่ะ ลงไปผัดกับพริกกระเทียม ซึ่งเป็นเบสของกะเพราถูกไหมคะ แล้วเราก็จะใส่ใบผักแพรวลงไปผัดเพิ่มไปกับใบกะเพราค่ะ เพื่อให้ได้อารมณ์ของภาคเหนือมากขึ้น
มันมีความ
เหมือนลาบคั่ว
ลาบเหนือลาบเหนือรสนี้มันคือรสมะแขวนนะ
อันนี้เขาเรียกมะแขวนใช่ไหม
พอมาทำเป็นกะเพรา มันก็ เออดูแปลกไปอีกแบบ
เหนือไข่ดองจ้ะ ต้องกินกับไข่ดองจริง
เหรอ
อร่อยมากเลยแล้วคือซอสซอสที่มันดองไข่อะ
อืม
มันดี
อืมอืมแต่รสชาติจะจัดจ้านนิดนึงนะ
อืม
เหงื่อแตก
ถ้าสำหรับคน
คนไม่ทานเผ็ด
ไม่ไม่ทานเผ็ดบอกเขาก่อนได้ว่ารสเผ็ดหน่อยอะไรเงี้ยแต่สำหรับพวกพี่สบายเพราะพี่กินเผ็ดอยู่แล้ว
อืม
ภาคใต้ตัวนี้จะเป็นไก่ใต้ค่ะ ซึ่งภาคใต้เนี่ยเราจะไม่ได้ใส่พริกแกงใต้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเมนูคั่วกลิ้ง เรา
อืม
อืม
เลยเอาประสบการณ์ที่เราไปทานอาหารใต้แล้วเราชอบความเป็นผัดพริกเหลืองใส่ใบโหระพา ก็เลยเอามาดัดแปลงลงไปในผัดกะเพรา จริงๆ อันนี้มีไข่เค็มดาวด้วย
<laughs> ต้องกินกับชายา
ใจยานี่ไก่ใจยานี่ไม่ธรรมดานี่
นะ ชายา จัดจัดระบบก่อนนะจ๊ะแป๊บนึงนะจ๊ะ
อืมมันมีส่วนผสมที่ทำให้ ตัวกะเพราเองอ่ะ มันมันต่างจากกะเพราไก่ทั่วไปนะมีพริกเหลืองแล้วมันจะพอดีถ้าคุณกินกับไข่ไข่เค็มชายาดาวอ่ะมันมันได้เค็มจากตรงนั้นมาอยู่แล้ว
อือฮึ
อ่ะถือว่ากลมกล่อมนะสำหรับผม
รู้สึกถึงความเป็นแกงใต้ผัดใต้แล้วก็ได้กินไข่เค็มในตัวก็ ฟิน
ภาคกลางนี้นะคะ ใครๆก็จะคิดว่าเป็นแบบกะเพราทั่วไปธรรมดา แต่ว่าอยู่ที่ร้านนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเราจะมีสารพัดเครื่องเทศสมุนไพรไทยเพิ่มลงไปด้วย จะเด่นที่ขิงกระวานพริกไทย รสชาติจะออกเผ็ดๆหอมๆเย็นๆเครื่องเทศค่ะ
อืม
ภาคกลางจะเป็นหมูนะ
ไข่มันกรอบจริงๆเนาะ
อืมไข่มันกรอบจริงๆไข่เยิ้มๆกับพริกและกระเทียม เป็นกระเพราหมูที่เข้มข้น
มันดีจริงๆเดี๋ยว
อืมเออพริกน้ำปลาเด็ดจริงๆมันไม่ได้เค็มปีๆอย่างเดียวแบบร้านทั่วไปอ่ะ มันมีความพอดีของมันนะพอใส่กับสิ่งเหล่านี้
เมนูอีสานก็คือมาทีหลังภาคอีสานเนี่ยที่มันนานหน่อยเพราะว่าเพราอยากเอาความปลาร้าเข้ามาเล่นกับกะเพรา
อ๋อ
ใช่ มีเป็นพริกป่นข้าวคั่วแล้วก็จะใส่ใบผักชีใบเลื่อยลงไปผัดกับใบกะเพราด้วย
อ่า
จะอารมณ์คล้ายๆลาบกับอ่อมผสมกันแต่เป็นลาบที่ไม่เปรี้ยวค่ะ
ภาคสี่ฉัน love มากเพราะว่านางมีปลาร้า
อ่าอีปลาร้า
อ
อ๋อ
เรื่องปลาร้า
่า
นี่ไงภาคสี่ที่อีสานชัดเจนจะมีความเป็นข้าวคั่วแต่ไม่รู้คั่วเหนือหรือคั่วลบนะแต่หนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนล้าวลานแฮ่
อืม
โหเผ็ดจังเลยอ่ะอันเนี้ย
ความข้าวคั่วกรุบๆอ่ะเหมือนคอหมูย่างที่ราดน้ำน้ำจิ้มแจ่วอะอะไรทรงๆนั้นนะในความรู้สึกเรานะ
สี่ภาคก็ว่าภาคอีสานเนี่ยเผ็ดสุดละเขาแฝงความนัวของปลาร้าแบบแฝงเข้าไปข้างในแบบไม่ได้แบบชูรสชาติออกมาเด่นอะไรมากแต่แบบคนที่ไม่ทานปลาร้านะผมว่าทานได้นะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปซีรีส์ที่สองกัน
มา
มาซีรีส์ที่สองครับซีรีส์ผัดกะเพราเอ๊ะ ชื่อมันยังไงนะผัดกะเพรา
ก็คือผัดกับแพรวแพรวเป็นคน
อ๋อ
อ๋อ
ผัดอ่าแพรวเป็น
คือแพรเป็นคนผัดอ่ะ
แพรเป็นคนผัด
คนผัดนั่นเองใช่
แล้วถ้าเกิดว่าหนูกลับไปผัดที่บ้านเองอ่ะ
ก็ไม่ใช่ เออ
เอาก็ผัดกับแป้ง
อ๋อ
นี่อ๋อ
นี่มึงทำเหมือนมึงนัดกันมา
ไม่ได้นัดด้วยประเด็นช็อกอยู่เหมือนกัน นี่ดูเขามีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองมี product เป็นของตัวเอง
อันนี้เป็นเบื้องหลังความอร่อยของทุกเมนูที่ร้านเลยใช้ซอสตัวเดียวจบ
อ๋อเป็นซอสสารพัดประโยชน์ผัดอะไรก็อร่อยอ่า
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
อ่า
โอเคซีรีส์ผัดกะเพรามีอะไรบ้างครับตัวนี้คือ
อ่ะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นแซงว่ากะเพราค่ะ ดึงใบกะเพราออกแล้วเอาใบมะกรูดใส่ลงไปแทน ก็จะได้อีกอารมณ์นึงเพราะว่าใบมะกรูดเนี่ยเขาสดชื่นเขาสว่างเลยทำให้แบบกะเพราจานเนี้ยมันมันสว่างขึ้นต้องลองชิม
อันนี้แค่ชื่อก็แปลกอะต้องลองใบมะกรูดด้วยที่แซงตัวมาเป็นกะเพรา
นี่นะคะผม เฮ้ยอร่อยแฮะรสชาติมันเหมือนอะไรนะ
แซงว่านะ
เหมือนคั่วเหมือนคั่วกลิ้ง
แต่ว่ามันไม่ใช่กะเพราจริงๆเนี่ย
อืม
มันมีความหอมของไอ้ใบมะกรูดเนี่ย
มันเหมือนคั่วกลิ้งที่ปลอมตัวมาเป็นกะเพราอะแต่ก็ยังได้รสชาติกะเพรานะ
อืม คนที่ไม่ชอบกินกะเพราเผ็ดๆอะไรเงี้ยถ้าแบบว่าอยากทานอะไรหวานๆเนี่ยเมนูแซงว่านี่น่าจะน่าจะตอบโจทย์อยู่เพราะว่าไม่เผ็ดมาก
อันนี้จะเป็นผัดเนื้อหอมค่ะ ใช้เนื้อนะคะ เป็นเนื้อวัวในการผัด แล้วเราก็จะใส่ความหอมของสมุนไพรไทยลงไป ในนี้ก็จะมีกระชาย พริกไทยอ่อนค่ะ ใบมะกรูดแล้วก็ใบกระเพรา
กินแล้วจะเนื้อหอมไหม
ถ้าเนื้อหอมไม่สวยไปถึงขนาดนี้หรอก
เหมือนกันเลยค่ะ
โอ้ยโยไอ้โดนเจ้าของร้านเรื่องของเลย ชิ่งหนึ่งนะครับได้ถึงสอง
อ่าลองดูนะ
มันหวานหวาน
เสน่ห์คือเม็ดพริกไทยนี่แหละพอเคี้ยวไปอ่ะไอความเนื้อ พอไปโดนไอเม็ดพริกไทยมันเป็นลูกเล่นของคำนี้เลยพี่ว่า
ผัดพริกน้ำปลาค่ะ ก็คือเอาพริกน้ำปลาสูตรเด็ดของทางร้านเนี่ยมาแต่งตัวใหม่ให้เขาแบบมี
อ๋อหวานแบบนี้
อะไรโดดเด่นมากกว่าการเป็นพริกน้ำปลาบนโต๊ะเฉยๆเราก็เลยนำมาผัดกับเนื้อสัตว์
อ่า อ่า
อ๋อ
เผื่อบางคนชอบพริกน้ำปลาที่ร้านนี้ก็เลยว่าอ่ะงั้นผัดคลุกเคล้าไปเลยดูดิว่ามันจะถึงเออมันจะเป็นยังไงเราจะเห็นความกระเทียมกับพริกน้ำปลาอยู่ในนี้ผสมอยู่เต็มไปหมด
มันจะรสชาติยังไงอืม นี่ไง
อืม
หอมกระเทียมใดๆอยู่ในนี้หมดเลยพริกด้วย
อืม ระวังโดนกระเทียมบาดนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เป็นกระเทียมฝาน
แล้วทำไมมันต้องบาดด้วยอ่ะ
ไอ้ฝานมันคม
นั่นมันขวาน
<laughs> มีครั้งนี้แหละที่เล่นมุกแล้วมันทันอ่ะเออ
อ๋อ คนชอบด่าพี่สันฝานสังฝานอ๋อ
เอออันนั้นอันนั้น เป็นคนซันฟราน
อ๋อ
อ๋อสันฝานอ๋อ
เออ
เขาพูดไม่ชัดไงก็เลยก็เลยรู้สึกไม่ได้โดนด่าไงอ๋อ
เออ คือคือเรามีเชื้อสายของคุณลูกครึ่งพ่อเป็นเยอรมัน
แม่
อืม
เชฟเฟิร์ดเฮ้ย
อันนี้ดีพริกน้ำปลาชัดเจนเลยดีดีมากสิบสิบสิบ
เป็นเมนูต้มลำค่ะ มีที่นี่ที่เดียวต้มลำ
มันจะต้องต้มอย่างนี้ป่ะฮะต้องต้มนะ
รำไปด้วยเออเออ
จะชามนี้ก็เลยช้าหน่อยค่ะเพราะว่ามัวแต่รำอยู่
เพราะว่าแต่รำอยู่
อ๋อไม่ได้รำ
มัวแต่รำอยู่
ไม่ได้ต้มสักที
จริงเป็นเป็นต้มลำลำที่ใช้ลอลิงค่ะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะเขาจะเผ็ดเปรี้ยวเหมือนต้มยำ แต่ว่าเราใส่พริกภาคเหนือกับใบผักแพรวลงไปก็เลยชื่อว่าต้มลำ
ข้นๆเนี่ยมีเลือดป่ะครับมันมัน
แล้วจะมีเลือดลูกค้าที่ชอบถามอะไรเยอะๆ
อ๋อ
กินเปล่าๆก่อนนะฮะเราไม่ลองกับข้าวนะ อืม
เราว่าเข้มข้น
เข้มข้นเลย
เข้ม
เข้มข้นเลยแหละตัวเนื้อมันเหมือนตุ๋นมาจนเปื่อยแต่ว่าตัวน้ำซุปอะเรา รู้สึกว่ามันมีรสชาติความเหนือเหนือเหมือนที่อยู่ในกะเพรานั่นแหละ
คือรสชาติมันจะหวานหวานออกแบบเหมือนแกงฮังเลอ่ะเออ
แกงฮังเลมันก็จะมีเพลงไง
แกนมันเยอะ เฮเฮเลเฮเลวากะเฮเฮเลเฮเลวากะ
เลฮันเล แกงฮังเล
การรีวิวอาหารคนบ้านะฮะ
ติด เลือกสิ่งที่ชอบซีรีส์สี่ภาคก่อนชอบอะไร
อยู่ ชอบภาคกลางค่ะกินภาคกลางแล้วเรากินกับไข่เยิ้มๆอ่ะพี่มันฟินอ่ะพริกน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยพอมันกินแล้วมันแบบครบรสชาติแล้วมันแบบมันฟินมากเลยอ่ะหนูอธิบายไม่ถูกแต่มันอร่อยมากจริง
ชอบภาคเหนือเพราะว่าเป็นคนชอบกินลาบเหนืออยู่แล้วมันมีกลิ่นของลาบพริกและกลิ่นมะแขวนเนี่ยชอบพอมาทำเป็นกะเพราอ่ะก็เลยเอ้ยแปลกดีเว้ยภาคเหนือเนี่ยแหละตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการมากสุดครับเพราะว่าขาวตัวเล็ก
ขาว <laughs> พี่อะคะผม
ถ้าให้เราเลือกเราชอบภาคใต้พอเรากินแล้วเรารู้สึกว่า
อ่า
เออเป็นคนใต้นี่
เหมือนได้กลับบ้านมันมีความเป็นพริกแกงใต้อยู่นิดๆไอตัวไข่ดาวไข่ไชยามัน มันมันเค็ม พอดีกับไอตัวที่ผัดมา
อืม
ถ้าในซีรีส์ผัดกะเพราชอบอะไร
เนื้อผัดพริกน้ำปลาไอ้ตัวน้ำปลาของเขาอ่ะมันไม่เหมือนใครอยู่แล้วมันมีความแตกต่างแล้วพอนำมาผัดกับไอ้ตัวเนื้อมันก็ทำให้มันเข้าไปในเนื้อแล้วก็แบบมันดูง่ายมากเลยแต่ว่ามันอร่อยมากถ้าเมื่อกี้มีไข่ดาวอีกสักนิดนึงนะแซ่บเออ
เอา
สำหรับพี่นะพี่ว่าแซงว่ากะเพราอร่อย
อ่า
อ่าชอบชอบอ่าชอบเพราะว่าเราชอบไอ้พวกความกรอบของใบมะกรูดอะไรเงี้ยเออชอบกินพอเราเจอกะเพราที่เผ็ดมาละพอมาเจอไอ้นี้หน่อยมันก็จะรสชาติต่างออกไปหน่อยคืออ่ายังมีความหวานเค็มออกมามั่งดอกตัดลิ้นมั่ง
เราชอบเหมือนกันเราชอบแจ้งว่าเพราะเราชอบความกระจายของใบมะกรูดตอนเคี้ยวไปเจออะเรารู้สึกว่ามันเป็นคำที่แปลกดีไม่ไม่เหมือนคำอื่นๆที่กินมาอะไรอย่างนี้เปิดปิดยังไงน้องแป้งร้านนี้
อ่าเอาดิ <laughs>
อ่า เอาดิเอาดิเอาดิ
เจ้าของร้านมาบอกเองก็ได้นะคะ <laughs> อ่าเราหยุดทุกวันจันทร์ค่ะเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
อ๋อ
มื้อเที่ยงมื้อเย็นมื้อค่ำได้หมด
มื้อดึก
ได้
ได้หมด
อ่ะ
ร้านนี้เขาก็ตั้งใจมากๆเลยด้วยการที่เอาจินตนาการเอาความรักในการทำอาหารของเรามาให้ลูกค้าได้ลองชิมอาหารรสชาติใหม่ซึ่งมันเป็นรสชาติของรสมือแพลวจริงๆที่มันจะไม่มีที่ไหนเลยนะคะถ้าอยากลองมาทานอาหารที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาก็เรียนเชิญกะเพราสามภาคค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะอื่นๆแล้ว
สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe กดกระดิ่ง ไว้ด้วยก้าวสู่สองแสน sub ไปด้วยกันกับมันส์คือแป้งนะครับ
จันโอชา
เอาละครับสวัสดีครับ
นี่คร
ขัอบคุณนะคะขอบคุณ
บ สวัสดีคร
ครับนี่อร่
ค่ะขอบคุณ
ับ
อยจริงๆคุณแม่อร่อยมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ ที่อร่อยที่สุดของเราก็คือพริกน้ำปลากับน้ำซุป
น้ำซุปกันอยู่อีกเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยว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 
ที่ลูกค้าจะชมเยอะที่สุด
มัน คือ แป้ง